289 Lady Channel ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมพามาชมที่ดินติดน้ำนะ ตรงนี้เป็นคลองนะครับนะเป็นคลองวังลึกเป็นคลองขนาดใหญ่เลย ขนาดได้เทียบได้กับแม่น้ำเลยนะครับผมนะ มันค่อนข้างกว้างนะครับผมนะมันเป็นคลองใหญ่นะ มันเป็นคลองใหญ่ของจังหวัดสุพรรณบุรีเลยนะ คลองนี้มันก็จะเชื่อม มีส่วนเชื่อมด้วยกับแม่น้ำท่าจีนนะครับผมนะน้ำก็ค่อนข้างดีนะครับผมนะบรรยากาศดีๆเลยแปลงที่ดินอยู่ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ครับผมนะนี่อยู่ทางด้านซ้ายมือเลย เป็นที่โล่งๆนะครับผมนะมีต้นไม้ใหญ่เนี่ยมีผลไม้ใหญ่เนี่ยคือค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับมีมะยงชิดปลูกมะนาวกระท้อนมะม่วงนะครับผมนะแล้วก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเพียบเลยนะครับผมนะสำหรับปลูกบ้านเพิ่มได้นะครับผมนะแปลงที่ดินมีบ้านอยู่หนึ่งหลังนะครับผมนะเป็นบ้านหลังเล็กๆเล็กจริงๆนะครับ1ห้องนอน1ห้องน้ำในตัวนะครับเป็นบ้านทรงเล็กๆบ้านนะอยู่แต่เดิมแล้วนะครับผมนะ นี่ไฟฟ้าประปาชุมชนมีนะครับผมมีไฟลายทาง นะไฟลายทางชุมชนอยู่รอบๆเลยนะชุมชนอยู่รอบๆเลยถ้าสังเกตจากภาพมุมสูงนะแปลงที่ดินเนี่ยคือห่างจากถนนลาดยาง คือติดๆกันเลยแทบจะติดๆกันเลยนะครับต่อแปลงเนี่ยคือออกไปนิดเดียวก็ถนนลาดยางเลยนะครับผมนะ นับได้ว่า10 เมตร5 เมตรนะถนนลาดยางแล้วนะครับผมถนนลาดยางก็เป็นถนนลาดยางเส้นเล็กๆเส้นในหมู่บ้านนะครับผมนิดเดียวประมาณสัก100 เมตร200 เมตรแล้วก็จะไปเจอถนนลาดยางเส้นหลักแล้วนะครับผมนะนับได้ว่าเดินทางสะดวกนะแปลงนี้นะครับขนาด2ไร่22 ตารางวาอยู่ที่ตำบลนางบวชอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีครับใกล้ๆกับเขตรอยต่อของอำเภอสามชุกของจังหวัดสุพรรณนะ นี่มีวัดมีชุมชนรายล้อมเลยนะครับผมนะจะเห็นนะอีกฟากน้ำหนึ่งก็คือวัดชุมชนโรงเรียนนะครับผมตลาดอยู่รายล้อมไปหมดเลยนะครับผมเนาะคลินิกยาก็อยู่บริเวณนี้นะครับผมนะคลินิกยาเซเว่นห่างจากแปลงที่ดินไปเพียงประมาณสักตกไม่ถึง2 กิโลเมตรได้นะเป็นเซเว่นของจะ เซเว่นเขาดินนะครับผมนะนี่ภายในแปลงก็จะสวยๆแบบนี้เลย ติดน้ำติดคลองใหญ่ขนาดนี้สั่งคนต้องถามว่าน้ำท่วมไหมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูจากเสา นี่เช็คง่ายๆนะครับผมโคนเสาโคนต้นไม้อะไรก็ได้นะครับผมนะมันจะทิ้งรอยแต่เดิมไว้อันนี้เป็นหลักเขตนะที่หมุดปักไว้เห็นไหมมันไม่มีรอยคราบน้ำ เนาะมันไม่มีรอยคราบน้ำเลยนะครับอันนี้เป็นเสารั้วใหม่เนาะอันนี้อาจจะสังเกตไม่ได้อ่ะให้ดูเสาไฟ อ่ะ ดูเลยว่าน้ำท่วมไม่ท่วมนะเนี่ยเสาไฟมันแต่เดิมนะเนี่ยเห็นไหม ดูนะเสาไฟมันแต่เดิมนะไม่ได้สร้างใหม่นะครับผมเสาไฟแต่เดิมไม่มีรอยคราบน้ำนะครับนะไม่มีรอยคราบน้ำเลย นี่ไม่มีรอยคราบน้ำเลยนะครับผมเนาะแปลงนี้มันน้ำไม่ท่วมนะครับผมนะ เราสกรีนมาแล้วพอระดับหนึ่งเลยนะไม่ท่วมนะครับผมนะอย่างมากมันก็แค่เต็มคลองนะครับผมนะแต่ว่าจากแปลงที่ดินเนี่ยสูงกว่าระดับน้ำคลองเนี่ยเห็นไหม ความสูงเนี่ยลงไปเนี่ยประมาณสัก4 เมตรได้นะครับผมนะมันสูงอย่างนั้นเลยนะครับผมนะช่วงนี้น้ำมันลงนะครับผมนะถ้าน้ำมันขึ้นมันก็จะขึ้นมาประมาณนะระดับดินตรงนั้นนะครับผมเนาะมันก็จะอยู่ตอนนี้ช่วงนี้มันระดับน้ำมันลงนะครับผมนะ น้ำไม่ท่วมนะครับผมนะน้ำไม่ท่วมอย่างมากมันแค่เต็มตลิ่งนะมากเลยมากสุดเลยปี54จากการสอบถามชาวบ้านนะครับผมนะก็เต็มตลิ่งนะครับผมเนี่ย บริเวณนี้ไม่ท่วมเสาเดี๋ยวพาไปดูโคนต้นไม้อะไรเนาะมันไม่ท่วมนะครับผม แปลงนี้มันเหมาะกับสร้างบ้านพักผ่อนเนาะมันมีบ้านเล็กๆหลังเก่าๆอยู่หลังหนึ่งนะอาจจะรีโนเวทก็ใช้ได้นะครับผมนะแต่ว่าแปลงนี้คือสร้างบ้านได้ใหม่อีกหลังหนึ่งเลยเนาะไฟฟ้าประปาคือมันสามารถต่อได้เลยนะครับผมนะเซเว่นการเดินทางอะไรก็สะดวกสบายถนนลาดยางก็แค่ตรงโค้งนั่นเองนะถนนลาดยางเนี่ยขอบเขตของเราก็ตามรั้วเลยนะ เนี่ยขอบเขตของเราเนี่ยตามรั้วยิงมาเป็นแนวเลย เนี่ยตามรั้วขาวๆหมดเลย แล้วก็ยิงตรงไปนะครับผมนะแปลงนี้รูปทรงมันเป็นสามเหลี่ยมนะครับนะแปลงนี้รูปทรงเป็นสามเหลี่ยมถ้าใครไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับผมนะแต่ถ้าใครรับได้โอเคก็ฟังต่อเลยนะหน้ากว้างเนี่ยติดคลองเนี่ยติดคลองนะติดถนนเลียบคลองเนี่ยคือ80 เมตรลึกฝั่ง101อีกฝั่งหนึ่งประมาณสัก80 เมตร นะจะทรงจะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับผมนะมีหม้อไฟนะครับผมนะเนี่ย มีหม้อไฟก็สามารถมาต่อมาใช้ได้นะครับผมเมื่อก่อนมันเป็นป่ารกนะเมื่อก่อนมันเป็นป่ารกแต่ทีนี้เขาเคลียร์ออกหมดตรงนี้ก็เป็นป่าไผ่รกนะเนี่ยอันนี้คือเขาเคลียร์ออกหมดนะครับผมนะเขาเคลียร์ปรับใหม่ เปิดให้เห็นหน้าน้ำเนาะ เปิดให้เห็นน้ำนะครับผมนะไปเดี๋ยวพาไปดูในแปลง อันนี้เป็นเสาแต่เดิมนะเป็นเสาแต่เดิมแต่ประตูเนี่ยคือเอาแปะไว้เฉยๆต้องบอกกันตรงๆนะประตูแปะไว้เฉยๆนะครับผมนะประตูอ่ะมันไม่มีนะประตูมันชำรุด เขาเอามาแปะไว้เฉยๆนะครับผมเนาะเขามาแปะมากั้นไว้นะเขาเพิ่งเคลียร์พื้นที่เสร็จก็เลยติดต่อมาทาง289นะครับผมนะเราก็พามานำเสนอนะครับผมนะเจ้าของตั้งราคาขายนะครับผมนะยกแปลงนะครับ2.2 ล้านเนาะเป็นโฉนดนะครับเป็นโฉนดคุดแดงนะเป็นโฉนดคุดแดง นี่เข้ามาในพื้นที่แล้ว โอ้นั่นกล้วยขึ้นเองนะ กล้วยขึ้น ลอยเขาปลูกเก่าเนาะเวิร์กเนี่ยมันเคยมีบ้านเก่าอยู่หลังหนึ่งแต่เขารื้อออกไปแล้วนะครับผมนะ เปล่าๆเลยเนี่ยพื้นที่โล่งๆเนี่ยคือใช่หมดเลยนะครับผมนะพื้นที่โล่งๆคือใช่หมดเลยนะครับ นะนี่เข้ามาก็จะมีไม้ใหญ่ นะปลูกไว้มีมะม่วงอ่ะ มะม่วงมะกรูดนะครับผมฝั่งนี้ก็เป็นมะนาวเนาะฝั่งนี้ก็เป็นมะนาว ฝั่งนี้ก็เป็นมะนาว นี่อันนี้ก็เป็นกระท้อนนี่เราเข้าไปในพื้นที่แล้วนะครับนะ เข้าไปในพื้นที่แล้ว มีขนุนอยู่ด้านหลังนะครับผมมีขนุนอยู่ด้านหลังมีต้นมะยงชิดเนี่ยต้นมะยงชิดนะครับ มีมะยงชิดอยู่2ต้น มะปรางนะครับนะ นู่นก็ขนุนอีกแล้วเนาะเนี่ยมันจะมีไม้ใหญ่อยู่แล้วนะครับผมนะข้อดีของแปลงนี้คือมันร่มรื่นนะครับผมนะภายในแปลงที่ดินเนี่ยมันไม่ใช่เป็นที่เปล่าไงมันมีต้นไม้ใหญ่อยู่แล้วมันก็เลยร่มรื่น นะวันที่ถ่ายทำเนี่ยคือแดดกำลังแก่ๆนะประมาณสักบ่ายสามเกือบ4 โมงเย็นแล้ว นะครับผมนะ ข้างในเนี่ยมันเข้ามาเนี่ยมันโหมันมีแต่ร่มมันมีแต่เย็นเนาะ มันค่อนข้างที่จะร่มรื่นเลยตรงเนี้ยอากาศค่อนข้างดีเลยเพราะว่าต้นไม้ใหญ่มันคมหมดแล้วเนาะไม่เห็นแสงแดดเลย ก็ประมาณนี้เลยเนี่ยรั้วเนี่ยคือล้อมไม่รอบนะครับผมนะรั้วเนี่ยล้อมไม่รอบหมดแล้วนะ เนี่ยรั้วล้อมทุกด้านนะครับผมนะรั้วล้อมทุกด้านไม่ต้องห่วงนะรั้วล้อมทุกด้านหมดแล้ว นี่ก็เข้ามาในแปลงนะครับผมนะ เข้ามาในแปลงก็จะมีโรงจอดรถอยู่1โรงนะครับผมนะเป็นโรงจอดรถเก่า นะครับผมนะมานั่ง1ชุดแล้วก็บ้านหลังเล็กที่ผมบอกตอนแรกเนาะ ขนาด1ห้องนอน1ห้องน้ำในตัวครับนะ1ห้องนอน1ห้องน้ำในตัว ยกมาประมาณบันได4ขั้นเล็กๆเนาะ บ้านอาจจะไม่ถึงอายุ10ปีหรอกนะ ไม่ถึงหรอกประมาณ บ้านประมาณสัก5ปี6ปี7ปีประมาณนี้นะครับผมนะแต่ไม่ถึง10ปีนะสอบถามกับเจ้าของแล้วไฟฟ้าประปาตอนนี้คือเราเอาออกหมดแล้วนะเพราะว่าเจ้าของเขาไม่ได้มาอยู่นะครับ แต่ก่อนเนี่ยคือมันรกอย่างที่ผมบอกนะมันรกไม่มีใครอยู่เลยเจ้าของเขาปล่อยทิ้งไว้นะครับผมนะเขาเคลียร์ออกหมด แล้วเขาเลยให้เราเปิดขายเขาไม่ได้มาใช้ประโยชน์นะเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์เขาปล่อยทิ้งว่างไว้เนาะ นี่ก็ลองดูครับผมใครสนใจเนาะใครสนใจนะครับเอามาปลูกบ้านเนาะอยากมีน้ำอยู่ใกล้ๆนะครับผมนะรู้สึกร่มรู้สึกเย็นมากชอบน้ำก็ลองดูบรรยากาศดีๆแบบนี้ครับอยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชใกล้ๆกับตลาดสามชุกนะแปลงนี้ใกล้ๆกับตลาดสามชุก100 ปีเพียงแค่8 กิโลเมตรโลตัสสามชุก8 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับผม กรุงเทพเดินทางง่ายๆประมาณสัก130 กิโลเมตรเศษๆเท่านั้นเองนะ เราเดินทางง่ายจริงๆนะถนนลาดยางเกือบจะตลอดเลยนะ มายันหน้าไปตรงนั้นนะขอบตรงนั้นเป็นถนนลาดยางหมดเลยนี่มันมีสระ มันมีบ่อน้ำมันเป็นบ่อปูนเก่า นะครับผมนะเป็นบ่อปูนเก่าเนาะเขาน่าจะทำเป็นบ่อเลี้ยงปลาไว้นะครับผมนะแต่มันไม่ได้ใช้งานแล้ว ขนุนนะครับผมนะเขตของเราก็จะไปสุดตรงนั้นอะเห็นไหมสุดตรงนั้น บริเวณรอบๆเพื่อนบ้านเขาก็จะปลูกผลไม้รากไม้กันตามปกตินะครับผมนะสองฝ้าก็จะเป็นเพื่อนบ้านหมดนะครับนู่นถนนลาดยางใหญ่นะ เราเห็นเป็นเงาแล้วนั่นนะฝั่งนั้นเป็นถนนลาดยางใหญ่แล้วเนาะ เดินทางค่อนข้างสะดวกเนี่ย ถนนลาดยางเล็กๆอ่ะเราวิ่งเลียบมาฝั่งนั้นอ่ะเห็นประตูรั้วไหมนะถนนลาดยางเล็กๆอ่ะเราวิ่งเลียบมาประมาณสัก200 เมตรก็จะไปเจอถนนลาดยางใหญ่แล้ว เนาะสะดวกสบายนะครับผมแปลงนี้เนาะ2 ไร่ 22 ตารางวานะมีบ้านอยู่1หลังติดคลองวังลึกนะครับผมบรรยากาศดีนะมีผลไม้มีต้นไม้ใหญ่นะอยู่ในแปลงแล้วนะครับผมนะและที่สำคัญน้ำไม่ท่วมอีกต่างหากเนาะใครสนใจนะครับบรรยากาศแบบนี้ใครชอบบรรยากาศแบบนี้ก็ลองติดต่อมาได้ครับผมนะตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะ เบอร์นี้จะนัดชมที่ดินหรือว่าจะติดต่อทำโฆษณาที่ดินก็ได้ครับเนาะเบอร์เดียวกันเลยใครชอบกดไลค์ให้หน่อยนะครับผมกดแชร์ให้ด้วยก็จะเป็นกำลังใจให้ทีมงานมากนะแอดมินเขาก็ชอบด้วยนะครับผมนะแอดมินเราน่ารักตอบให้นะครับผมนะลองดูเป็นตัวเลือกนะครับผมแปลงนี้บรรยากาศดีๆสวยๆโล่งๆเลยนะครับผมนะ